สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยครับแสดงความดีอกดีใจครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนอีกแล้วครับ เอฟ ซี ครับเนาะอ่ามีโชคมีหมานบ่ครับหลังหวยออกครับ เอฟ ซี ผมเฮ่จนจนครับ เอฟ ซี ผม รวยยกช่องนะครับนะสำหรับผู้ติดตามพอสวัยหรือว่าความฝันของพอไหวนะครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับเนาะอ่าเคยเราอ่าบ่ว่าอยู่ไล่สดเฮ็ดคลิปสั้นก็ลงให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนแต่ว่าเป็นเน้นพิษโตซะเนาะครับ เอฟ ซี ครับ แห่งว่า <coughs> นะ <coughs> นะขอโทษขออภัย เอฟ ซี ครับผม ความฝันของพ่อไหวนั่นแหละครับ เอฟ ซี ครับผมกับฝันว่าที่บ้าน ถือกองไปสิเบทายและแสงมันวืบมันวาบออกมาจากจอมปลวกนะครับ พอแสงวาบออกมาจากจอมปลวกแล้วบาดนี้ ก็เลยย่างเข้าไปว่าสิเข้าไปเบิ่งมันเสียงอีหยังออกมานะครับ พอเข้าไปใกล้ๆปุ๊บแสงน่ะมันหายไป ก็เลยถอยออกมาแล้วก็ ย่างถอยออกมาเบิ่งเห็นแสงเวิบอยู่ก็จำได้ว่าแสงอยู่หั่นเอามือหานิ้วไปตบจอมปลวกนะครับอยู่ที่ผมนะครับแตกตึ้มมาใส่พอไหว ที่จริงเลขมันก็เข้าตั้งแต่ปุ่นละนะครับห้าเจ็ดแปด แต่ว่ากับว่ามันก่อนขี้หินเก่าๆนะครับอยู่ที่ผมก่อนขี้หินเก่าๆอันใดก้อนหนึงก็ยิบเอาเซ็ตแน่เนี่ยก็ใส่กระเป๋าเจ้าของไว้ อ่า ก็ปล่อยก็เลยไปเน้นตัวห้าเจ็ดหลายกว่าครับพี่ซีผมตัวห้าแปดบริเน้นไปเข้าห้าแปดสองตัวนะครับ เอฟ ซี ครับผม คือกับ <coughs> นี่เนาะครับเนาะไปเข้าตั้งแต่สามตัวก็ห้าเจ็ดแปดพอไว้ก็มาเน้นแต่ ห้าเจ็ด ห้าแปดนี่ ก็ได้เขียนลงไว้อยู่ครับนี่ห้าแปดห้าเจ็ดห้าแปดก็มีให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนอยู่งวดนี้ก็เห็นว่าฝันก็เริ่มแม่นครับแต่ว่า เมียมาหาบอกว่าเด็กหน่อยกอดเอวได้ถึกแล้วว่าสันว่าก็เลยมาเอาหกสองใส่อีกครับ เอฟ ซี ผมที่แรกหกสองคลิปแรกบ่มีเลยครับหกสองเก้าสองบ่มีมีตั้งแต่ชุดนี้ อ่ามีห้าเจ็ดแปดกับห้าศูนย์ นะครับเนาะ แล้วก็มาตัดสองตัวห้าเจ็ดห้าแปดแล้วก็เจ็ดแปด แต่ว่าเจ็ดแปดก็บ่มักครับ เอฟ ซี ผมมักห้าเจ็ดหลาย มาเอาขาแปดซะครับ เอฟ ซี ผมแต้มเดียวนี้ อันนั้นนะคนเปิ้นว่านะครับเนาะบุญมีแต่กำบังครับ เอฟ ซี ผมแต่ว่าก็ได้ดอกแต่พอได้ต้มป่นนี่แหละครับ เอฟ ซี ผมนะครับเนาะ ได้ต้มป่นจักหน่อยอยู่บ่ได้แกงได้ออมบ่ได้ลาบครับผม เอานี่ก็คือหลักฐานการยืนยันความฝันของพ่อไหวนะครับ เอฟ ซี ครับผมเป็นจังไงครับ เอฟ ซี ครับผมหมานน้ำบอครับ เอฟ ซี ครับทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ถูกหมานน้ำกันบอครับ เอฟ ซี ผมหลังจากรุ่นเลขไปแล้วนะครับเนาะ กะ ฟังไปน้ำกันแล้วนะครับมีโชคบอครับก็เข้าไลน์อาจารย์อยู่ครับ เอฟ ซี ครับผมงวดนี้นะครับเนาะเข้าไลน์อยู่พอเรื่อง พ่อเรื่องหลักสิบแปดครับ เอฟ ซี ผม เพื่อนฝันว่าบริวารแหได้ปลาตัวหนึ่งหั่นละ อ่าได้ปลาดุกตัวหนึ่ง เพิ่นก็เลยมาได้แปดห้าห้าแปดครับ เอฟ ซี ครับผมสำหรับพ่อเรืองหลักสิบแปดนะครับเนาะก็ ห่างหายไปโดนแล้วครับบ่ได้ติดตามเพิ่นเพิ่นก็ว่ามันเสียค่าน้ำมกน้ำมันบ่ต้องมากันดอกโทรเอาว่าซั่นเพิ่นว่าก็เลยได้โทรเอาครับ เอฟ ซี ผม พอเรื่องหลักสิบแปดนะครับเนาะแล้วก็มีหลาย <coughs> หลายบ่องหลายบอลอยู่ครับ เอฟ ซี ผมนะสิได้เอามาให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนได้เบิ่งไปพร้อมกันเนาะครับเนาะ แม่ชีจำปีครับ เอฟ ซี ครับผมแปดห้า แปดห้าสามแต่นะครับเด้อแปดห้าสามของแม่ชีจำปีครับ เอฟ ซี ผมเพิ่นก็เข้าแปดห้าห้าแปดตกกลับนะครับเนาะอันนี้คือของแม่ชีจำปีครับ เอฟ ซี ครับ สำหรับพ่อเพชรเขาสี่หกตรงๆครับ เขียนไว้ล่างแต่ว่าขึ้นบน เน้นล่างแต่ว่าขึ้นบนสี่หกของพ่อเพชร นะครับด้วย เอฟ ซี ครับผม นะ อ่า นี่คือหลักฐานยืนยันยืนยันว่าเลขเป็นเข่าครับ เอฟ ซี ผมแล้วก็ต่อมาครับ เอฟ ซี ครับผมกับแม่ตาวแม่ตาวนี่เกือบแตกสามตัวครับ เอฟ ซี ครับ เพิ่นให้ไว้หกสี่สี่ ห้าศูนย์หก เขาหกสี่สี่หกของแม่ตาว อ่าเลขแม่ตาวเขาด้วยครับเด้อส่วนอ่าสองตัวเอ่อตัดออกมาจากนี้มันมีนะครับเขาตั้งแต่ชุดแรกความฝันของเพิ่นครับอยู่ที่ผมหกสี่สี่เข้าหกสี่แต่ว่าเขาตัวกลับคือสี่หกครับ นี่ครับเนาะอ่าให้ เอฟ ซี ชมน้องการ <coughs> น้องการนี่เขาตอนคลิปแรกคือกันครับอยู่ที่ผมแต่ว่าเป็นตัวกลับ อ่าห้าสี่เก้า มันเป็นสี่หกซะเนาะครับเนาะบ่ได้หัวลงให้อ่าตัวฝันครั้งสุดท้ายนี่ก็แห่งว่าบ่เข้าครับที่ผมแต่ว่าคนมักสี่สองหลายแต่มันเข้าตั้งแต่พี่ครับห้าสี่เก้า นะครับ เอฟ ซี ครับ อ่า บาดนี้ก็ต่อมาครับ เอฟ ซี ผมอันนี้ของแม่เสมอนี่เข้าตรงๆครับ เอฟ ซี ครับผม สำหรับแม่เสมอคนดังนะครับเนาะเข้าตรงๆครับสี่สี่หกเกือบแตกสามตัว เพิ่นใส่สี่สี่หกกับสี่หกของเพิ่นก็มีอีกครับ เอฟ ซี ผมนี่ ห้าสี่หกสี่หกอ่าสี่ห้าสี่หกของเพิ่นเน้นแต่อยู่นี่ครับ เอฟ ซี ผมเน้นแต่สามสองตัวนี่แหละ ก็ว่าเขาสี่หกของ แม่เสมอครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าสำเร็จสำหรับเลขภูเขานะครับเนาะปูสายเหนืออ่างวดนี้มาตรงๆครับ เอฟ ซี ครับผม มาล่างตรงๆเน้นล่างด้วยครับ เอฟ ซี ครับผมของปูสายเหนือ ห้าแปดล่างครับ ล่างตัวเดียวซ้ำครับ เอฟ ซี ผม ของปูสายเหนือนะครับเนาะเน้นล่างตัวเดียวครับ เอฟ ซี ครับ ส่วนบน บนเขาว่า บนบ่เขาครับมาเขาล่างคือห้าแปด ปูสายเหนือครับ เอฟ ซี ครับผมอันนี้นะครับเนาะต่อมาพอค้ำครับ เอฟ ซี ครับผม พอค้ำกับแม่นครับ เอฟ ซี ผม โค้งสุดท้าย ฝันว่า งูไปพันแต่ของ งูงูกับช้างนะไปเอาไปพันพันมานะครับเนาะเพิ่นว่ากลับไปบ้านเก่าว่าซั่นครับ เอฟ ซี ผม แล้วก็ อ่าเพิ่น บัดนี้ช้างก็เลยเอาง่วงพัน พันพ่อคำมาอุ้มออกมาเลยครับที่แรกว่าช้างเป็นเก้า อ่างูเป็นเจ็ด พ่อคำก็หายอยู่แล้วนะครับเนาะก็เลยมีหาหนึ่งเก้าห้าเก้าห้าเก้าห้าเก้าเก้าห้ามีหกหาบ่ได้ครับ โตเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาขันเพิ่นมักเลขแปดห้า กับเจ็ดห้าครับก็เข้าตัวกลับด้วยครับเรื่องของพ่อคำเข้าห้าแปดแปดห้านะครับเข้าล่างครับพี่ผม อันนี้เป็นล่างครับพี่ครับนะ เอาต่อมากับพอเรื่องครับพี่ผมนี่แหละพอเรื่องผู้คนที่ฝันว่าได้ปลานี่นะครับพี่ผมไปว่านแหได้ปลาดุกตัวหนึ่งนะครับ แปดห้า แต่ว่าเขาห้าแปดเขาตัวกลับครับพี่ครับผมเปิ้นตีแบบห้าเก้าหนึ่ง บอกว่า ปลามีแปด ปลาดุกเป็นแปดแหก็ห้า ก็เลยมีห้าแปดแปดห้าครับพี่ผมเข่าของพอเรื่องครับพี่ผมต่อมาครับพี่ครับผมของเจ๊นาง ร้านไก่ย่าง ฝันว่าคนขี่รถทะเบียนขั้นขั้นทะเบียนหกสี่ศูนย์สามมาครับ หกสี่ศูนย์สามมา แต่ว่าใจเพิ่นชอบไปเพิ่นเน้นเพิ่นเพิ่นขึ้นเน้นสามศูนย์ครับที่หกสี่ศูนย์สามเข้าตัวกลับสี่หกหกสี่ของเจนางร้านไก่ย่างครับ เอฟ ซี ครับผม ผู้ใดมีโชคมีหมานนำกันบอกครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับเนาะการเลขของพ่อไหวครับ เอฟ ซี ผมผู้ใดที่รอความฝันของพ่อไหวนะครับเนาะกับ เอฟ ซี กับกดรอไว้ครับฝันกับสีฟ้าลงคลิปให้ครับ เอฟ ซี ผมเลขมันบ่หลาย เลขมันมีสามตัวอยู่หางเดียวคือห้าเจ็ดแปดเท่านั้นครับ เอฟ ซี ผม ห้าเจ็ดแปดแล้วก็ตัดสองตัวก็มีห้าเจ็ดห้าแปดตัดไว้ให้ครับ เอฟ ซี ผมก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอา เอฟ ซี ก็มักชอบของผู้ใดติดตามผู้ใดก็กดรอไว้นะครับได้ เอฟ ซี กับผมให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยครับขอจบเกี่ยวเพียงเท่านี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับผม